ดูก่อนผู้แสวงสันติวรบท ผู้ที่จะทำงานใหญ่นั้นจะต้องมีผู้ช่วยที่ดีและผู้ช่วยที่ดีจะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติหลายประการ เช่น เป็นผู้รู้ใจนายของตน สนองงานได้สมความต้องการ ทันต่อเวลาต่อเหตุการณ์ ให้กำลังใจแก่นายของตนในการที่ควรให้ โดยเฉพาะในเวลาที่การงานสำเร็จลงด้วยดี ปลอบประโลมใจเมื่อพลั้งพลาด หรือยามทุกข์ยามผิดหวัง ร่วมมืออย่างใกล้ชิดในการงานที่ชอบธรรมเพื่อความเจริญก้าวหน้าร่วมกัน และรับช่วงงานได้เมื่อนายวางมือ พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณลักษณะของผู้ช่วยที่ดีเลิศของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังเรื่องต่อไปนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณอามาลกีวัน ใกล้บ้านจตุมา สมัยนั้นภิกษุประมาณห้าร้อยรูป มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นหัวหน้า ไปถึงจาตุมคามเพื่อเฝ้าผู้มีพระภาค ภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นปราศัยกับภิกษุเจ้าถิ่นจัดเสนาสนะเก็บบาตรและจีวร มีเสียงดัง พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระอานนท์มาถามว่า ดูก่อนอานนท์ ผู้ที่เสียงดังนั้นเป็นใคร ราวกับชาวประมงแย่งปลากัน พระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุประมาณห้าร้อยนั้นมีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นหัวหน้า มาถึงจตุมคามเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ภิกษุเหล่านั้นปราศัยกับภิกษุเจ้าถิ่นจัดเสนาสนะมีเสียงดัง ดูก่อนอานนท์ถ้าเช่นนั้นเธอจงไปเรียกพวกภิกษุมาตามคำขอของเรา พระอานนท์ทูลรับคำแล้วจึงเข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นถึงที่พัก ได้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า พระศาสดาตรัสเรียกท่านทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควร พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหตุไรพวกเธอจึงพูดเสียงดัง เหมือนชาวประมงแย่งปลากัน พวกภิกษุเหล่านั้นทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุประมาณห้าร้อยมาถึงจตุมคามเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ปราศัยกับภิกษุเจ้าถิ่นจัดเสนาสนะเก็บบาตรและจีวรจึงมีเสียงดังพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงพากันไป เราประณามพวกเธอ พวกเธอไม่ควรอยู่ในสำนักเรา ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว ลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณเก็บอาสนะถือบาตรและจีวรออกไป สมัยนั้นพวกเจ้าสักยะชาวเมืองจาตุมา ประชุมกันอยู่ที่เรือนรับแขก ด้วยกรณียะบางอย่าง เห็นภิกษุเหล่านั้นมาแต่ไกลจึงเข้าไปหาภิกษุแล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจะพากันไปไหนเล่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุสงฆ์ถูกพระผู้มีพระภาคประณามแล้ว ข้าแต่ท่านผู้มีอายุทั้งหลายถ้าเช่นนั้นขอท่านทั้งหลายจงนั่งอยู่ครู่หนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลายอาจให้พระผู้มีพระภาคทรงอดโทษได้ ภิกษุเหล่านั้นรับคำพวกเจ้าสักยะชาวเมืองจตุมาแล้ว พวกเจ้าสักยะชาวเมืองจตุมาเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคจงชื่นชมกับภิกษุสงฆ์เถิด ขอจงรับสั่งกับภิกษุสงฆ์เถิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในบัดนี้ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงอนุเคราะห์ภิกษุสงฆ์เหมือนที่พระผู้มีพระภาคทรงอนุเคราะห์ในกาลก่อนเถิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุสงฆ์หมู่นี้เป็นภิกษุผู้บวชใหม่ เพิ่งมาสู่พระธรรมวินัย เมื่อภิกษุเหล่านั้นไม่ได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคจะมีความน้อยใจมีความแปรปรวนไป เปรียบเหมือนพืชที่ยังอ่อนไม่ได้น้ำ จะพึงเป็นอย่างอื่นจะพึงแปรไป หรือเปรียบเหมือนเมื่อลูกโคอ่อนไม่เห็นแม่จะพึงเป็นอย่างอื่นจะพึงแปรไปฉันใด ภิกษุเหล่านั้นเมื่อไม่ได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคก็ฉันนั้น จะพึงมีความน้อยใจมีความแปรปรวนไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงทรงชื่นชมกับภิกษุสงฆ์เถิด ขอจงรับสั่งกับภิกษุสงฆ์ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอนุเคราะห์ภิกษุสงฆ์เหมือนที่พระองค์ทรงอนุเคราะห์ภิกษุสงฆ์ในกาลก่อนเถิด ครั้งนั้นท้าวสหัมบดีพรหมทราบพระพุทธดำริแห่งพระทัยของพระผู้มีพระภาค จึงหายตัวจากพรหมโลก มาปรากฏตรงพระพักตร์ของพระพุทธองค์ แล้วประนมอัญชลีกราบทูลวิงวอนให้พระผู้มีพระภาคทรงรับสั่งกับพระภิกษุสงฆ์ โดยเปรียบด้วยข้าวกล้าอ่อนและเปรียบพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยลูกโคอ่อน เช่นเดียวกับที่เจ้าสักยะชาวเมืองจตุมาได้เปรียบแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพอพระทัยในคำวิงวอนของเจ้าสักยะและท้าวสหัมบดีพรหม ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจึงได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามพระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตรเมื่อเราประณามภิกษุสงฆ์แล้วเธอมีความรู้สึกอย่างไร พระสารีบุตรกราบทูลว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคทรงไม่โปรดความวุ่นวาย มีความขนขวายน้อยแม้เราทั้งหลายก็ควรปฏิบัติเช่นนั้น สารีบุตรเธออย่าคิดอย่างนั้น แล้วพระองค์ตรัสถามพระโมคคัลลานะในคำถามเดียวกัน พระโมคคัลลานะกราบทูลว่า ข้าพระองค์คิดว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคไม่โปรดความวุ่นวาย ทรงมีความขนขวายน้อยข้าพระองค์และท่านสารีบุตรควรช่วยกันปกครองภิกษุสงฆ์ในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีละโมคคัลลานะ ความจริงเราหรือสารีบุตรหรือโมคคัลลานะเท่านั้นพึงปกครองภิกษุสงฆ์ แล้วพระองค์ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลกำลังลงน้ำจะมีภัยสี่อย่างคือ ภัยเพราะคลื่น ภัยเพราะจระเข้ ภัยเพราะน้ำวน ภัยเพราะปลาร้าย บุคคลในโลกนี้ก็ฉันนั้นเมื่อออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัย พึงหวังได้ว่าจะพบภัยทั้งสี่นี้ ภัยเพราะคลื่นเป็นฉันใด คำว่าภัยเพราะคลื่นนี้หมายถึงความคับใจด้วยความโกรธ เมื่อกุลบุตรในโลกมีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิต เพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายย่อมกล่าวตักเตือนสั่งสอนกุลบุตรนั้นให้ก้าวเดินหรือถอยกลับอย่างไร ทรงสังฆาติบาทและจีวรอย่างไร กุลบุตรผู้บวชใหม่ก็รู้สึกรำคาญคับใจบอกคืนสิกขาสึกไป คำว่าภัยและคลื่นเป็นเช่นนี้ ภัยเพราะจระเข้เป็นไฉน หมายถึงเป็นผู้เห็นแก่ปากแก่ท้อง เมื่อกุลบุตรมีศรัทธาออกบวชเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายย่อมตักเตือนสั่งสอนให้เคี้ยวกินในสิ่งที่ควรให้ฉันในสิ่งที่ควร และให้ฉันในเวลาที่ควร กุลบุตรที่ออกบวชนั้นก็คิดว่า เมื่อเป็นคฤหัสถ์ปรารถนาจะเคี้ยวกินสิ่งใดก็ได้ ในเวลาใดก็ได้ จึงบอกคืนสิกขาสึกไป เพราะมีความเห็นแก่ปากแก่ท้อง ภัยเพราะน้ำวนเป็นไฉน หมายถึงกามคุณทั้งห้า เมื่อกุลบุตรออกบวชเข้าไปบิณฑบาตอย่างบ้านหรือนิคม ไม่รักษากายไม่รักษาวาจาไม่ดำรงสติ เห็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีเป็นผู้อิ่มเอิบบำเรอด้วยกามคุณทั้งห้า จึงมีความคิดกลับสู่เพศคฤหัสถ์ บอกลาสิกขา เรากล่าวภัยนี้ว่าเหมือนภัยจากน้ำวน ภัยเพราะปลาร้ายเป็นไฉน หมายถึงมาตุคามหรือหญิงนั่นเอง เมื่อกุลบุตรผู้มีศรัทธาออกบวชเข้าไปบิณฑบาตอย่างบ้านหรือนิคม ไม่รักษากายไม่รักษาวาจาไม่ดำรงสติไม่สำรวมอินทรีย์เขาย่อมเห็นมาตุคามผู้นุ่งผ้าหรือห่มผ้าไม่เรียบร้อย เกิดความกำหนัดยินดีจึงบอกคืนสิกขาสึกไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภัยทั้งสี่อย่างนี้บุคคลที่ออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยย่อมได้พบ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วภิกษุเหล่านั้นชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคยิ่งนัก และสำเนียกว่าจักระวังตนให้พ้นภัยทั้งสี่ประการนี้ พราดา กล่าวโดยย่อภัยของภิกษุสามเณรมีสี่ประการคือ เห็นแก่ปากแก่ท้องทนความอยากไม่ได้หนึ่ง อดทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้ขี้เกียจทำตามหนึ่ง เพลิดเพลินทยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปหนึ่ง มีความกำหนัดรักใคร่ในหญิงหนึ่ง ภัยทั้งสี่ประการนี่แหละ อย่างใดอย่างหนึ่งคอยเบียดเบียนคุกคามย่ำยีภิกษุสามเณรอยู่เนืองนิด